โสฬสปัญหา ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวร ปัญหาที่ 1 อชิตมาณพปัญหาตอนที่ 2 โลกคือหมู่สัตว์อะไรปิดบังไว้จึงหลงอยู่ที่มืด เพราะอะไรเป็นสาเหตุจึงไม่มีปัญญาเห็นปรากฏ อะไรเป็นภัยของสัตวโลก ทรงแสดงเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2524
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมได้แสดงนำในโสฬสปัญหามานพ16 คน กราบทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้าและได้แสดงเริ่ม มานพคนที่หนึ่ง ชื่อว่าอชิตมาณพได้ กราบทูล ถามปัญหาพระพุทธเจ้าและพระองค์ก็ได้ตรัสตอบรวมคำถามและคำตอบโดยย่อว่ากราบทูลถามว่าโลก อันอะไรปกปิด หรือปิดบังไว้ตรัสตอบว่า อันอวิชชาปกปิดหรือปิดบังไว้กราบทูลถามว่าโลก ย่อมไม่ประกาศ คือไม่ปรากฏแจ่มแจ้งเพราะอะไรตรัสตอบว่าเพราะความอยากไปต่างๆซึ่งเป็นความอยากไปในทางที่ผิดกับทั้งความยึดอันปรากฏเป็นมัจฉริยะคือความตระหนี่กับทั้งความประมาทคือความมัวเมาเลินเล่อเผลอเพลินโลกจึงไม่ประกาศคือไม่ปรากฏแจ่มแจ้งกราบทูลถามว่าพระองค์ตรัสว่าอะไร เป็นเครื่องฉาบไล่ ให้ติดแห่งโลก ตรัสตอบว่าตัณหาคือความอยาก อันเป็นเครื่องกระซิบใจเป็นเครื่องฉาบไล่ให้ติดแห่งโลกกราบทูลถามว่ากระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในโลกทั้งหมดอะไรเป็นเครื่องห้าม กระแสทั้งหลายตรัสตอบว่าสติเป็นเครื่องห้ามกระแสทั้งหลาย กราบทูลถามว่ากระแสเหล่านั้น จะปิดคือละเสียได้โดยอะไรตรัสตอบว่าจะปิดคือละเสียได้ด้วยปัญญาต่อจากนั้น อชิตมาณพก็กราบทูลถามว่าปัญญาและสติและนามและรูป ทั้งหลายจะดับได้ในที่ไหนก็ตรัสตอบว่ามานพได้ถามถึงที่ซึ่งนาม และรูปดับไปทั้งหมดพระองค์จึงตรัส ตอบว่าเพราะ ความดับแห่งวิญญาณนามและรูป ย่อมดับไปในที่นั้นดังนี้ในคำกราบทูลถาม ข้อหลังนี้เป็นคำถามซึ่งไปถึงที่สุด ของการปฏิบัติเมื่อยังไม่ถึงที่สุดของการปฏิบัติก็ยังมีอวิชชาตลอดจนถึง ยังมีวิญญาณมีนามรูปตามนัยยะที่ ได้ตรัสแสดงไว้ ในปฏิจจสมุปบาทคือในธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นว่าเพราะ อวิชชาเป็นปัจจัย เกิดสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปดังนี้เป็นต้นนี้เป็นสายเกิดส่วนในสายดับนั้นก็เพราะอวิชชาดับสังขารก็ดับ เพราะสังขารดับวิญญาณก็ดับ เพราะวิญญาณดับนามรูปก็ดับดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนามรูปจะดับก็เพราะดับวิญญาณวิญญาณจะดับก็เพราะดับสังขารสังขารจะดับก็เพราะดับอวิชชาแต่ว่าธรรมะในปฏิจจสมุปบาทนี้ เป็นธรรมะที่ลุ่มลึกจึงยังไม่อธิบายในครั้งนี้เป็นแต่เพียงอ้างมาเพื่อชี้ว่าคำที่กราบทูลถาม เป็นคำที่กราบทูลถามถึงที่สุดคือความสิ้นชาติสิ้นภพอันได้แก่นิพพาน ในพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่ดับชาติดับภพ ไม่เกิดอีกหากว่า ยังไม่บรรลุถึงนิพพานก็ยังไม่สิ้นชาติสิ้นภพต้องเกิดอีกจึงต้องมีนามรูปซึ่งมาก่อเกิดขึ้นอีกก็เพราะยังมีวิญญาณ เพราะยังมีสังขารเพราะยังมีอวิชชาเพราะฉะนั้นเมื่อมีคำถามว่านามรูปจะดับไปทั้งหมดเมื่อไรจึงได้ตรัสตอบว่าเมื่อดับวิญญาณได้เมื่อยังมีวิญญาณอยู่ก็ยังดับนามรูปไม่ได้ หมดสิ้นแต่ว่าจะดับวิญญาณได้ก็ต้องดับสังขารดับอวิชชาได้เพราะฉะนั้น ในขั้นนี้ ก็เพียงทำความเข้าใจว่าเป็นคำถามว่าจะสิ้นชาติสิ้นภพได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็สิ้นชาติสิ้นภพ คือดับนามรูปได้ในเมื่อดับวิญญาณได้อันมีความหมายว่า ดับสังขารดับอวิชชาได้ คือดับกิเลสได้นั่นแหละจึงจะสิ้นชาติสิ้นภพเป็นที่สุดของนามรูปคือไม่เกิดอีกและในคำถามนั้นก็ถามถึงสติปัญญาด้วยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสติเป็นเครื่องห้าม กระแสทั้งหลายในโลก ปัญญาเป็นเครื่องปิด หรือละ กระแสตัณหากระแสทั้งหลายในโลกได้อันหมายถึง กระแสของกิเลสมีตัณหาเป็นต้นพร้อมทั้งกระแสของอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสดังที่ได้กล่าวแล้วอันเทียบด้วยกระแสน้ำที่ไหลไปในโลก ภายนอก หรือที่ท่วมโลกภายนอกกระแสของอารมณ์และกิเลสมีตัณหาเป็นต้น เป็นกระแสในจิตใจที่ท่วมจิตใจเป็น โอคะคือห้วงน้ำหรือว่าเป็นอนนบคือทะเลหลวง ที่ท่วมจิตใจเทียบกับ ห้วงน้ำหรือทะเลหลวง ในโลกธาตุซึ่งท่วมภูมิภาค ส่วนนั้นๆในโลกฉะนั้นจึงได้กราบทูลถามว่าสติ กับปัญญาหรือปัญญากับสติจะดับไปได้เมื่อไหร่อันหมายความว่าจะดับ ไปในฐานะเป็นเครื่องปรุงแต่งคือปฏิบัติอย่างหนึ่งก็ตามหรือจะดับไปในฐานะที่ว่าเมื่อไรจึงจะได้หยุด ทำการห้าม หยุดทำการกั้นกันเสียสักทีหนึ่งจะต้องใช้สติใช้ปัญญาห้ามกั้นกันเรื่อยไป ไม่รู้จักจบสิ้นหรือว่าจะจบสิ้นกันได้เมื่อไหร่สักทีหนึ่งในข้อนี้ ก็เป็นคำถามถึงที่สุดเช่นเดียวกันการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานั้นจะต้องปฏิบัติกันเรื่อยไปหรือมีเวลาที่จะจบจะสิ้นได้ในข้อนี้เมื่อพิจารณาดูตามที่ได้ตรัสแสดงสั่งสอนไว้ก็แสดงว่ามีเวลาจบมีเวลาสิ้นได้ดังที่ได้ทรงปันบุคคลในโลกนี้ไว้ เป็นสามจำพวกจำพวกที่หนึ่งเป็นเสขะ คือผู้ที่เรียกว่าเป็นนักศึกษาก็ไม่ใช่เป็นอเสขะคือผู้ที่ชื่อว่า ไม่ต้องศึกษาต่อไปแล้วก็ไม่ใช่ก็ได้แก่สามัญชน หรือบุถุชนทั่วไปยังไม่จัดเข้าขั้นว่าเป็นนักศึกษาและก็จัดเข้า ว่า เป็นผู้จบศึกษาก็ไม่ได้เพราะว่าทางพุทธศาสนาจะยอมรับว่าเป็นนักศึกษาก็ในเมื่อได้เข้าทางที่ถูกแล้วและไม่ออกจากทางที่ถูกนั่นอีกต่อไปคือว่าจับ ปฏิบัติ เข้าทางแล้วไม่ออกนอกทางต่อไปจึงจะเรียกว่าเป็นเสขะคือผู้ศึกษาหรือนักศึกษาส่วนผู้ที่ ยังไม่เข้าขั้นนี้บางทีก็ปฏิบัติถูกบางทีก็ปฏิบัติผิดทางและก็มักจะผิดทางหรือเป็นอันมาก ดังนี้จึงยังไม่ยอมเรียกว่าเป็นผู้ศึกษาหรือนักศึกษา ยังไม่เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องศึกษาเป็นจำพวกที่หนึ่งจำพวกที่สองคือผู้ที่ เข้าทางแล้ว จับปฏิบัติ ในทางที่ถูกแล้ว ไม่ออกนอกทางต่อไปนับตั้งแต่โสดาบันบุคคลขึ้นไปเรียกว่าเสขะ แปลว่าผู้ศึกษาหรือนักศึกษาฉะนั้นเมื่อเป็นโสดาบันบุคคลขึ้นไปแล้วแต่ยังไม่จบกิจ ยังไม่เสร็จกิจจึงเรียกว่าเสขบุคคล คือผู้ที่เป็นนักศึกษาหรือผู้ศึกษาเป็นจำพวกที่สองจำพวกที่สามคือผู้ที่เสร็จกิจแล้วไม่ต้องปฏิบัติ เพื่อละกิเลสอีกต่อไป เพราะละกิเลสได้หมดแล้วได้แก่พระอรหันต์เรียกว่าอเสขะ คือผู้ที่จบการศึกษาเสร็จกิจแล้วไม่ต้องศึกษาปฏิบัติเพื่อละกิเลสอีกต่อไป เพราะละกิเลสได้หมดสิ้นแล้วทางพุทธศาสนา แสดงไว้ดังนี้ จึงแสดงว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมีเวลาที่จะจบ มีเวลาที่จะเสร็จ อันหมายความมาปฏิบัติเพื่อละกิเลสไม่ใช่ว่าไม่มีวันไม่มีเวลาที่จะจบจะเสร็จและแม้ บาลีที่แสดงถึงไตรสิกขาที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ปฏิบัติในไตรสิกขาศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาหรือศีลสมาธิปัญญาก็เพียงเพื่อที่จะบรรลุถึงนิพพานอันเป็นธรรมะ เป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้นเมื่อบรรลุถึงแล้ว ก็เป็นอันว่า เสร็จกิจที่จะต้องศึกษา เป็นอเสขะเพราะฉะนั้นปัญญาและสติหรือสติกับปัญญา อันเป็นธรรมปฏิบัติเพื่อห้ามเพื่อ ปิด คือละ กระแสทั้งหลายในโลกจึงมีเวลาปฏิบัติ จบเสร็จสิ้นถ้าแสดงอย่างง่ายๆโดยอาศัยคำว่ากระแสนั้นเป็นเค้าความ ก็แสดงได้ว่าข้ามกระแสทั้งหลายปิดคือละกระแสทั้งหลายได้หมดเมื่อไหร่ก็เสร็จกิจที่จะต้องใช้สติใช้ปัญญากันเมื่อนั้น เป็นอันว่าดับสติดับปัญญาได้พระอาจารย์ได้มีอธิบายไว้ ด้วยว่าปัญญาและสติหรือสติกับปัญญานั้นย่อมดับไปพร้อมกับนามรูปที่เป็นวิบากขันธ์ในเมื่อดับขันธ์นิพพานเรียกตามภาษาธรรมะว่าดับในที่สุด ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุดับนามรูปดับขันธ์ที่เป็นวิบากขันธ์ สติปัญญาก็ดับไปพร้อมกันหมดก็เป็นอันว่าสติปัญญานามรูปก็ดับไปพร้อมกันหมด ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุพระอาจารย์ท่านแสดงไว้ดังนี้แต่เมื่อแสดงถึงกิจที่จะพึงปฏิบัตินั้น ในเมื่อละกิเลสได้หมดสิ้นแล้วไม่มีกระแสที่จะต้อง ห้าม ที่จะต้องปิดคือละกันต่อไปแล้วก็เป็นอันว่าหมดกิจที่จะต้องปฏิบัติด้วยสติปัญญาก็เป็นอันว่าดับอีกอย่างหนึ่งท่านพระอานนท์ได้แสดงว่า ธรรมปฏิบัติที่ปฏิบัติกันนั้นก็เกิดดับไปคราวหนึ่งคราวหนึ่ง ในการปฏิบัติครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งดังที่ได้มี แสดงว่า มีพราหมณ์ผู้หนึ่งไปวัดได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์และได้ถามท่านว่า ประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไรท่านตอบว่า ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละฉันทะคือความพอใจพราหมณ์ก็ถามท่านว่า จะละได้ ด้วยอะไรท่านก็ตอบว่า ด้วยการอบรมอิทธิบาทอันประกอบด้วย ประธานสังขารคือความ ประกอบ ความเพียรซึ่งอาศัยสมาธิอันอาศัยฉันทะคือความพอใจ ใคร่ที่จะปฏิบัติ บ้าง วิริยะ ความเพียรปฏิบัติบ้าง จิตตะ จิตใจคือความเอาใจใส่ปฏิบัติบ้าง วิมังสา ความใคร่ครวญพิจารณาปฏิบัติบ้าง อันเรียกว่าอิทธิบาททั้งสี่พราหมณ์ได้ฟังดังนี้ก็คัดค้านว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่า เมื่อตอบว่า ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละฉันทะ ท่านไหนจึง อธิบายต่อไปว่า จะละฉันทะก็ด้วยอาศัยฉันทะ เป็นต้นท่านพระอานนท์ จึงได้กล่าวย้อนถามให้พราหมณ์ตอบ และแสดงอธิบายด้วยอุปมาว่าเมื่อพราหมณ์จะมาวัดนี้พราหมณ์ก็มีฉันทะที่จะมาและเมื่อมาถึงวัดนี้แล้ว ฉันทะที่จะมาของพราหมณ์นั้นก็ดับไปอันหนึ่ง เมื่อพราหมณ์จะมาวัดนี้พราหมณ์ก็มีวิริยะที่จะมาครั้นมาถึงวัดนี้แล้ว วิริยะนั้นก็ดับไปอันหนึ่ง เมื่อพราหมณ์จะมาวัดนี้พราหมณ์มีจิตตะที่จะมา ครั้นมาถึงแล้ว จิตตะนั้นก็ดับไปอันหนึ่งเมื่อพราหมณ์จะมาวัดนี้พราหมณ์มีวิมังสา คือความใคร่ครวญที่จะมา ครั้นมาถึงแล้ววิมังสานั้นก็ดับไป อย่างนั้นใช่หรือไม่พราหมณ์ก็ตอบว่าใช่เพราะว่า ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั้นได้ปฏิบัติเสร็จแล้ว เป็นฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาที่จะมา จึงมา ในการมานั่นก็อาศัยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั่นแหละมา แต่เมื่อมาถึงแล้วก็หมดหน้าที่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั้นก็ดับไปดังนี้อันแสดงว่าธรรมปฏิบัติที่ปฏิบัติในครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนั้นเพื่ออะไร เมื่อเสร็จกิจอันนั้นอันนั้นไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ดับไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งดังนี้ นี้ก็เป็นความเกิดดับครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งแม้ของธรรมปฏิบัติเองแต่ว่าจะดับในที่สุดนั้น ในเมื่อเสร็จกิจ ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปก็เป็นอันว่าไม่ต้องทำกันอีก แต่ว่าเมื่อยังไม่เสร็จกิจ ก็จะต้อง ทำกันอีกทำกันอีก โดยหยุดทำไม่ได้ต้องทำกันต่อต่อไป จนกว่าจะเสร็จกิจ ถึงที่สุดดังนี้เพราะฉะนั้นคำถามนี้จึงเป็นถามที่ก้าวล่วงออกมาถึงที่สุดและพราหมณ์ก็ยังได้กราบทูลถามต่อไปว่า ขอให้พระองค์ตรัสบอก ความประพฤติ ของ บุคคลภูมิธรรมที่ได้พิจารณาเห็นแล้วคือที่เป็นอเสขบุคคล และบุคคลที่ ยังศึกษาอยู่ซึ่งมีอยู่เป็นอันมากในโลกพระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าต้องไม่กำหนัดยินดีติดอยู่ในกามทั้งหลายต้องมีใจไม่ขุ่นมัวต้องมีสติอยู่ทุกอิริยาบถซึ่งพระพุทธดำรัสตอบนี้เป็นการตอบอย่างสรุปและก็เป็นการตอบที่ใช้ได้ทั่วไปด้วยกับอีกข้อหนึ่งก็คือว่าต้องมีความฉลาดรู้ในธรรมทั้งปวงดังจะซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องไม่กำหนัดยินดีติดอยู่ในกามทั้งหลายต้องมีใจไม่ขุ่นมัวต้องฉลาดรู้ธรรมะทั้งปวง ต้องมีสติอยู่ทุกอิริยาบถ ดังนี้และในข้อว่า มีสติอยู่ทุกอิริยาบถนี้ก็มาตรงกับ สัมปชัญญะปัปพะในสติปัฏฐานคือมีสัมปชัญญะความรู้ตัวพร้อมกับสติในการเดินยืนนั่งนอน ในการก้าวไปข้างหน้าในการถอยไปข้างหลังในการแลในการเหลียว ในการคู้กายเหยียดกาย ในการทรง สังฆติบาทจีวรหรือในการนุ่งห่มในการกินดื่มในการถ่าย ในการเดินยืนนั่งนอน ตื่นพูดนิ่ง รวมความว่าในอิริยาบถทั้งปวงดังนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธดำรัสที่ตรัสตอบ เป็นข้อสุดท้ายของมานพผู้นี้ จึงใช้ปฏิบัติได้ สำหรับผู้มุ่งปฏิบัติธรรมะทั้งปวง และโดยเฉพาะในข้อที่ มีสติอยู่ทุกอิริยาบถ ก็มีอธิบาย ตรงกับใน สัมปชัญญปภะ ที่ท่านจะได้สวดต่อไปต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป